เสียวันนั้นวันเกิดพอดีเลย ล่าสุดที่ได้เจอคุณตาคือสองปีที่แล้วตอนที่ เขามาดูเรา แสดงคอนเสิร์ตที่ไทยค่ะ เราไม่ได้มีโอกาส ไปบอกลาเขาหรืออะไรเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่า เขาเป็นเขาเขาจะอยู่กับเราตลอดไปอะแล้วเราก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
谢谢老师。
ลิซ่าบอกว่าฉันมีความสุขนะที่เห็นคุณมาสมัครร่วมทีม หลิวจินบอกว่าเขาเองก็เหมือนกัน เขามีความสุขมาก หลังจากนั้นลิซ่าบอกว่าเธอนั้นรู้สถานการณ์ของหลิวจินตอนนี้ นั่นคือคุณพ่อของหลิวจินเสียชีวิตลงในช่วงการอัดรายการ ซึ่งการแข่งขันตอนนี้เรียกได้ว่าเข้มข้นเป็นอย่างมาก เมนเทอร์ลิซ่าจึงอยากจะให้กำลังใจหลิวจินด้วยความเข้าใจความรู้สึกตอนนี้ดี เพราะไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา คุณตาที่เลี้ยงลิซ่ามาตั้งแต่เด็กๆนั้น ได้เสียชีวิตลง ซึ่งตรงกับวันเกิดของหลานสาวสุดที่รักอย่างลิซ่าพอดี และลิซ่าเองก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปหาคุณตา ไม่มีโอกาสมาร่วมงานศพคุณตาที่ประเทศไทยได้ เป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆ ทำให้เราได้เห็นโมเมนต์ทั้งเมนเทอร์และเด็กฝึกต่างคนต่างให้กำลังใจกันและกันค่ะ ปลอบโยนกันในวันที่อ่อนแอ และต้องเข้มแข็ง สู้ ทำเพื่อคนที่รักต่อไป ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ทั้งเศร้า แต่ก็อบอุ่นมากๆค่ะ
วันเกิดของเราที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาเสียวันนั้นวันเกิดพอดีเลย ล่าสุดที่ได้เจอคุณตาคือสองปีที่แล้วตอนที่ เขามาดูเรา แสดงคอนเสิร์ตที่ไทยค่ะเราไม่ได้มีโอกาส ไปบอกลาเขาหรืออะไรเลยอะไรเงี้ย เขาเขาจะอยู่กับเราตลอดไปแล้วเราก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
Lisa 老师也要加油。 <laughs>
Okay. ใจ okay Don't cry. Come here. Come here. รีบไปพักนะ Bye.
拜拜。
วันเกิดของเราที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาเสียวันนั้นวันเกิดพอดีเลย ล่าสุดที่ได้เจอคุณตาคือสองปีที่แล้วตอนที่ เขามาดูเรา แสดงคอนเสิร์ตที่ไทยค่ะเราไม่ได้มีโอกาส ไปบอกลาเขาหรืออะไรเลยอะไรเงี้ย เขาเขาจะอยู่กับเราตลอดไปอะ วันเกิดของเราที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาเสียวันนั้นวันเกิดพอดีเลย ล่าสุดที่ได้เจอคุณตาคือสองปีที่แล้วตอนที่ เขามาดูเรา แสดงคอนเสิร์ตที่ไทยค่ะเราไม่ได้มีโอกาส ไปบอกลาเขาหรืออะไรเลยอะไรเงี้ย เขาเขาจะอยู่กับเราตลอดไปอะ